ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเวอร์สุขุสุขคนครับผม พบพอพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวอนคนซีสะเกตหรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ เอา มาพี่น้อง สิมาขัวเพชรไก่บ้านนะครับเด้อมื้อนี้ นี่สิขัวต้นนี้สิขัวพี่น้อง ขัวบ่หลายดอกครับกินผู้เดียวมันสิบ่กินบ่เบิด นี่ก็ไก่บ้านคือกันเด้อพี่น้องเลย ซื้อมามื้อนั้นโตบักไงเลย มันนั่นก็มาแบ่งแกงใส่หน่อไม้ละหน่อยนึง มื้อนี้ก็สิมาขัวต่อเนาะครับเนาะ เอา ใส่พริกเข้าลงไปก่อน อ๋อ <laughs> ใส่ไก่เฮาบัดนี้ เดี๋ยวเรามาปรุงรสพี่น้องบัดนี้ ปรุงรสเบิ่งเครื่องเนาะครับเนาะ โอ้ย แสบปั้นหยัง มาพี่น้องปรุงรสกันบัดนี้ โอ้ย เบิดพอดี เอา อย่าว่ากันครับ บ่ใส่มันบ่แสบ มันขอใส่น้ำปลา ใส่เกลือบ่ค่อยนัวปานใดพี่น้อง โอ้ยเอา นี่ใบยี่หร่าเรา ใบล่าเลยพี่น้อง โอ้ยเผ็ดห่อน สุดยอดเลยนี่เผ็ดร้อนคักกว่าผักอีตูบ้านเฮาอีกรอสักครู่ครับ ปิดฝาไว้สักเกิน โอ้ยน้ำก็สิแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมใส่สตอมีสตออยู่หน่อยนึงแกะใส่เอ้า โอ้ย น้ำก็แห้งแล้วตัวนี้ โอ้ยได้แล้ว ใส่เวลาลงไป บ่เห็ดหลายพี่น้องเห็ดพอได้กินครับอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวตั้งแต่เมียกลับบ้านนี่ก็หาหกเดือนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เมียก็บ่ทันได้ลงมาหาอยู่หาหกเดือนแล้ว มาบ่ได้พี่น้อง เครื่องบินบ่ทันบินอยู่ มันเป็นสนามบินหน่อยๆเนาะครับเนาะนาลามันก็เลยบ่ทันบิน บินมันก็ คนบ่เต็มมันก็เขาก็ขาดทุน เขาก็เลยบ่บินเนาะครับเนาะเอ้า บ่บินก็รอต่อไปตัว ว่าแนวใดเอาครับปิดพอ เออเอาถอดปลั๊ก ไปพอกันในปลาเขาเลยบัดนี้ โอ้ย หอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยว่าแม่นดังสิหัก โอ้ย บ้านดังสิหักพี่น้องเอ้ย มันหอมแห้ง เฮ็ดไปสั่นล่ะพี่น้องเอ้ยกับเขาวก็ได้เฮ็ดกินไปอยากก็เฮ็ดกินครับ ปกติก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอกไปกินตลาดกินทางนอกเอาอยู่ผู้เดียว แต่ว่านี่ก็เฮ็ด สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำก็เลยเฮ็ดเฮ็ดเนาะครับเนาะเอา สวยงามคือเก่าไปครับพอกันนะพระเขาบัดนี้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาครับบัดนี้ กินข้าวน้ำกัน โอ้ยมีดกับกุญแจรถมีดกับมาปาดมะเขือนี่พี่น้อง กุญแจรถประจำตำแหน่งเฮาล่ะอ่ะ บ่ทันได้ซิมเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวขอชิมก่อน โอ้ย มันช่างเผ็ดจี๊ดจ๊าดจริงๆ โอ้ อืม สุดยอดสุดยอด อืม กินอย่างนะพี่น้องมีกระดูก มือหนึ่งถือกล่องนะครับเนาะ อืม กินกับมือก็ได้บ่ใส่ซ้อนก็ได้ อืม กินยากพี่น้องเอ้ยไม่กระดูกเอาจับแฮนเลย อืม โอ้ กินยากพี่น้องเอ้ย เอา เอาลุยก่อน เผ็ดน้อง เผ็ดใบล่า ใบล่า อ่ะ กินให้เบิ่งซ้ำนี่ครับผม คลิปมันสิยาว พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ